สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมสปอร์นั่นเอง และเราก็อยู่กันในช่วงวิวัฒนาการนะครับ เอ่อนี่ก็คือไอ้หนอนทะเลของเรา ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าแม่บ้านอยากจะผสมพันธุ์กับเราด้วย แต่ว่าตอนนี้ อย่าเพิ่งผสมพันธุ์กันเลย ผสมพันธุ์ไปตอนนี้ก็คงไม่ได้อะไร เพราะว่าเรา <laughs> ชิ้นส่วนวิวัฒนาการยังไม่มีนะครับ อ่าได้มาละชิ้นส่วนแรก ตอนนี้เป็นสัตว์กินพืชนะครับ เราต้องกินอาหารซึ่งก็คือกินพืชนั่นเอง อย่าไปกินเนื้อใช่ล่ะ กินเนื้อนี่เสียเลือดนะครับ เพราะว่าท้องเขาจะเสียนะครับผม เราต้องไปพบป่าสายพันธุ์อื่น สวัสดีเพื่อน อ่า เจอสายพันธุ์อื่นแล้วครับ น่าจะเคยเป็นศัตรูกับเราตอนอยู่ในน้ำนะครับ สวัสดีครับ เขาให้เราร้องเพลงครับ เราก็ร้องเพลงเป็นเหมือนกันแหละ ถ้าร้องเพลงเป็นด้วยกันทั้งคู่แบบนี้ก็ สร้างความสัมพันธ์กันได้ง่าย ๆ ครับ แล้วเราก็ได้ชิ้นส่วนมา เป้าหมายในการเล่นของพี่อาร์มนะครับ ก็คือว่ามันจะมีเจ้าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อยู่เป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เอ่อมันจะไม่ใช่สัตว์ยักษ์นะ มันจะเป็นสัตว์กลายพันธุ์ที่เลือด สองร้อยห้าสิบ ซึ่งพี่อาร์มอยากจะได้เข้ามาเป็นเพื่อนหรือไม่ก็ฆ่าเขาซะ แต่ถ้าเราจะทำอย่างนั้นได้เนี่ย เราก็ต้องมีความจำเป็นที่เราจะต้องวิวัฒนาการชิ้นส่วนของเราให้สุดยอดกว่านี้นะครับ เราต้องมีชิ้นส่วนดีๆ ในการที่เราจะเอาชนะเขา หรือไม่ก็เอาเขามาเป็นเพื่อนนั่นเอง เราก็ทำให้เขาประทับใจ สามตัวก็เป็นเพื่อนกันแบบนี้นะครับ มันจะมี achievement อยู่นะ ก็คือเป็นเพื่อนกับ ยี่สิบห้า เผ่าพันธุ์ แล้วก็กวาดล้าง ยี่สิบห้า เผ่าพันธุ์ ซึ่งพี่อาร์มก็คงไม่ไม่ทำขนาดนั้น มันจะกินเวลานานมาก ยิ่งกระดูกกองใหญ่เราก็ยิ่งวิวัฒนาการดีนะครับ สวัสดีเพื่อน คนนี้เขาก็ยังงงว่าเราคือใคร ดูซิว่าเขาจะสามารถร้องเพลงได้ไหม ถ้าร้องเพลงได้ก็สบายมาก แต่ถ้าเกิดเขาเต้นหรือว่าเขาหว่านเสน่ห์ใส่เนี่ย แล้วเราไม่มีเต้นหรือหว่านเสน่ห์เนี่ย เราก็อาจจะอ้าว เฮ้ยมันไม่ยอมเป็นเพื่อนกับเราวะ ก็น่าได้นะ น่าจะถึงนะ อ่า ถึง โอเค มันต้องถึงสิ โอเค เราเริ่มมีสมองที่ใหญ่ขึ้นแล้วครับ จากการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตรอบข้าง ใหญ่ขึ้นมากระจึงหนึ่ง เริ่มฉลาด แต่หน้าตามันไม่ค่อยน่าฉลาดเท่าไหร่ เริ่มตั้งฝูงได้แล้ว เยี่ยม ขอไปสำรวจทางนู้นหน่อยแล้วกัน ภูเขาไฟระเบิดเหรอ แถวนี้มืดมากเลยนะ สิ่งมีชีวิตพวกนั้น เขายังงงๆกับเราอยู่ว่าเราเป็นใคร แต่เราขอชิ้นส่วนไปก่อนละ สวัสดีเพื่อน นายสามารถร้องเพลงได้ไหม เขาบอกเขาร้องได้ เปิดคอนเสิร์ตกันสักหน่อยสิ อ่ะ ผูกมิตรกับอีกหนึ่งเผ่าเรียบร้อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเอาเขาเข้าฝูงก่อนนะครับ นายอยากเข้าฝูงกับเราไหมเพื่อน ร้องเพลงกันสักสองสเต็ป เรียบร้อยได้เข้าฝูงครับ ต่างเผ่าพันธุ์ แต่ก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้ ทีนี้เราเดินไปเรื่อยๆก็อาจจะเจอศัตรู คนที่เขาไม่ชอบเราก็มีนะครับ ก็อาจจะเกิดจากการที่เราไปทำให้เขาตายตั้งแต่ตอนอยู่ในน้ำนั่นแหละ ตรงนู้นมีอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์นี้ไม่ค่อยโอ้ไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่ว่ะ แต่ลักษณะก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องอยู่นะ คุยกันหน่อย เออ ถึงจะไม่ค่อยชอบเรา แต่ก็ยังพอคุยกันรู้เรื่องแบบนี้ก็พอจะผูกมิตรได้ครับ ถ้าไม่งั้นเราอาจจะต้องฆ่าเขา ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สาม รู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องพวกนี้ เก็บชิ้นส่วนกันต่อไป เฮ้ย เราเริ่มได้ขาไดโนเสาร์มาแล้วนะ กินผลไม้ก่อนดีกว่า เดินทางมาไกลแล้ว หิว ต้นไม้มันอยู่สูง กินไม่ถึง หาต้นไม้เตี้ยๆนะ ต้นพุ่มเตี้ยๆ ไอ้เกมนี้มันก็เหมือนจริงเกินไปนะบางที ดูจาก ชิ้นส่วนของเขาแล้วเนี่ย เหมือนเขาจะเจริญกว่าเรานะครับ สวัสดีเพื่อน ร้องเพลงกันสักหน่อยได้ไหม โอ้โห เขามากันเป็นฝูงครับ ถ้ามาเป็นฝูงแบบนี้เราจะแพ้ เขาฝูงสามคน แถมเต้นได้ด้วย ไม่ไหวไม่ไหวเราสู้ไม่ได้ ผูกมิตรกับเขาไม่ได้แน่ ไปดูฝั่งนู้นดีกว่าครับ ฝั่งนู้นน่าจะง่ายกว่า ก็เหมือนไม่ง่ายนั่นน่ะ แต่มีชิ้นส่วนให้เราเก็บอยู่ อ่ะ ขอคุยด้วยหน่อย เดี๋ยวก็รู้ว่าคุยกันรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องแล้วครับ เขาวิวัฒนาการสูงกว่าเรา รีบเก็บชิ้นส่วนรีบกลับออกไปดีกว่า และนั่นก็คือเหตุผลที่เราต้องวิวัฒนาการตามเขาให้ทัน ของเขานี่ทำได้หลายอย่างนะครับ เตะท่าก็ได้ ร้องเพลงก็ได้ หวานเสน่ห์ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ เต้นก็ได้ ของเราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากร้องเพลง เราไม่ฉลาดเท่าเขาประมาณนั้น แล้วเพื่อนเราไปไหนนะ เอาเพื่อนเราตายว่ะ อยู่ดีๆก็หายไป ฝูงเหลือเราอยู่คนเดียว ร้องหาคู่ โอเค แล้วคู่เราก็จะออกไข่นะครับ วิวัฒนาการมันขึ้นมา และเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนของเราได้นั่นเอง เรามีปากนกที่ร้องเพลงระดับสอง เราต้องการการร้องเพลงเก่งๆ ต้องปากเป็ดแบบนี้ครับ เราจะเป็นสายพันธุ์เป็ดเหรอเนี่ย เรามีมือที่สามารถใช้จับได้ ก็จะเป็นประมาณว่าแบบนี้ แล้วก็มีขาซึ่งมีความเร็วในระดับหนึ่ง มันก็กลายเป็นนกกระจอกเทศไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ติดปีกให้ด้วยแล้วกันครับ อย่างน้อยๆก็เขาจะได้รู้ว่าเราก็เอ่อเป็นนกกระจอกเทศนะ เออ ค่อยดูดีขึ้นมานิดนึง แค่นิดเดียวนะ อ้าว ย้ายถิ่นฐานแล้วเหรอ เราก็ต้องตามเพื่อนเราย้ายถิ่นฐานไปด้วยนะครับ แต่ว่าเราคงต้องผูกมิตรกับคนแถวนี้ก่อนนะครับ แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ทิ้งเพื่อนเราไว้คนหนึ่งนะ เพื่อนเดี๋ยวก่อน มานี่ มาเข้าฝูงก่อน เราต้องการนาย อันนี้คือหวานเสน่ห์ จัดไป หวานเสน่ห์ก็หวานเสน่ห์ โอเค เยี่ยม ได้ฝูง การวิ่งก็เหมือนจะเร็วขึ้นนิดนึง แล้วเราก็สามารถที่จะล่อนได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แบบนี้ อ่ะ นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น เราไม่ใช่ สัตว์ปีก สวัสดีเพื่อน นายสายพันธุ์ไหนเนี่ย ลังมาอยู่ไหนเนี่ย เขาชื่อว่าอีกู้ครับผม ผูกมิตรกันหน่อยดิ เตท่า เตท่าเลเวลหนึ่ง โห เราเตท่าสู้เขาไม่ได้ว่ะ เขาเต้นครับผม เราก็เต้นได้เหมือนกัน โห แต่เราก็เต้นสู้เขาไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห พี่เขาก็เตะท่าบ่อยเหลือเกิน สู้ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้ก็หนีครับ ข้างหน้านั้นไม่ได้เป็นมิตรกับเราเลย แต่เราอยากได้ชิ้นส่วนเหลือเกิน เขาไม่ผูกมิตรกับเราด้วย ไปเอาชิ้นส่วนแล้วรีบหนีซะ ก่อนที่เขาจะโกรธเราไปมากกว่านี้ ไปครับ เพนครับผม หนีด่วนๆ เราก็คงทำได้แค่นี้นะครับ กับพวกนี้นะ พวกนั้นก็ไม่ชอบเราอีก แต่เขาจะโกรธอะไรเรานักหนาครับ นี่นี่พวกนี้พวกนี้ พวกนี้เขาเป็นมิตรกับเรา เอ้าเพื่อนเราตายว่ะ โธ่ โดนไอ้พวกนั้นฆ่านะครับ เรามาเป็นมิตรกับพวกนี้ดีกว่าครับผม ไอ้สายพันธุ์พวกนี้มันหว่านเสน่ห์ได้อย่างเดียวเหรอ ถ้างั้นเราก็น่าจะผูกมิตรได้ง่ายๆ จัดไปหนึ่งดอก ไอ้เด็กไอ้ตัวไอ้ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย ไอ้ตัวน้อยนี้ผูกมิตรง่ายครับ ส่วนไอ้พวกที่มีประกาย ประกายประกายขึ้นน่ะก็คือเป็นพวกที่พี่อาร์มเรียกมานะ เป็นไงล่ะเจอร้องเพลงขั้นสุดยอดประสานเสียงเรียบร้อยเป็นเพื่อนกันไป เอ้าฝูงไปแล้วครับ เราเรียกเขาได้แค่ชั่วคราวนะ หว่านเสน่ห์ เราหว่านเสน่ห์สู้เขาไม่ได้ เราต้องมีเพื่อนช่วย ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยพวกนี้มันเกลียดเรา เกลียดเราก็ทำให้เขารักซะ เราร้องเพลง <laughs> ชวนเราร้องเพลง พวกสิ่งมีชีวิตที่นักเลงนักเลงแบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะ ผูกมิตรไม่ค่อยเก่งนะครับ ถ้าเราสามารถผูกมิตรกับเขาได้เนี่ยก็คือแบบว่าจบเลย จริงๆเจอพวกเนี้ยต้องต้องไล่ฆ่านะ ถึงจะมัน เป็นเพื่อนกัน ร้องเพลงเหรอกระจอกนี่เสียงเราอย่างใส เฮ้ย โอ้ สมองโตขึ้นอีกหนึ่งระดับครับ ตอนนี้เราก็สามารถเอาสมาชิกเข้าฝูงได้สองตัว นายคือลิงเหรอ มาเป็นเข้าฝูงกันหน่อยดิ ฝูงเราตายไปแล้วเพื่อน <laughs> มีมีเพื่อนคนไหนก็ตายหมด เราเอาเขาเข้าไปใน เขตศัตรูไง เขาก็เลยตายกันนะครับ ทีนี้หาเพื่อนอีกสักคนหนึ่งดิ กลับไปผูกมิตรกับพวกนี้ดูซิว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้พี่อาร์มจะเรียกฝูงออกมาอีกหนึ่งครั้ง แบบที่เรียกมาตอนที่ผูกมิตรกับพวกนี้นะครับ เรามีเพื่อนแล้วคราวนี้เราเต้นสู้เขาได้อยู่นะ ถ้าเต้นเนี่ยสู้ได้ แต่หวานเสน่ห์เนี่ยเราเหมือนจะสู้ไม่ได้เท่าไหร่ เพราะไอ้ลิงนี่ดันหวานเสน่ห์ไม่ได้อีก โอเคเต้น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 สู้ได้ไหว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  อ่าเอามา มาเป็นเพื่อนกันเข้าฝูงเราด่วนๆเลยนายอ่ะ ไม่มีปัญหาไอ้ลิงมันช่วยเราเต้นได้ครับ แต่มันช่วยเราหวานเสน่ห์ไม่ได้แค่นั้นเอง หวานเสน่ห์เราหวานอยู่คนเดียว เยี่ยมได้ฝูงละ ทีนี้เราจะเป็นเพื่อนกับใครก็ง่ายขึ้นแล้วครับ เพราะเราจะอาศัยคนมากไปลุมเขา ข้างหน้านั้นอันตรายมาก โอ้โหไอ้ลิงเราเข้าไปบวกเลยอะไม่บวกดีลิง กลับบ้านกลับบ้านมานี่มานี่ จะไปบวกจะไปลบอะไรเขานักหนาครับ เราคงต้องช่วยแล้วล่ะ ไปไปกัดมัน กัดฟาดทำอะไรก็ได้สักอย่าง ไอ้ลิงจะตายแล้ว โอเค ช่วยได้ไหมเนี่ย ได้ว่ะ อีกตัวหนึงอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง ตีมัน กัดมัน โอเค เราเรียกฝูงมาช่วยพอดี แต่ว่าก็มีเพื่อนเราตายไปคนหนึ่งนะ ไอ้ลิงโดนตีอีกแล้ว ช่วยช่วยเพื่อนก่อน โถ่ไอ้ลิง ไอ้ลิงตายอีกแล้ว มันจะอะไรนักหนาครับลิง โอเค เราช่วยกันลุมก่อนครับ สู้ไม่ได้เราก็ลุมครับผม โอเคตายไป เร็ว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 ก่อนเพื่อนมโนจะหมดฤทธิ์ครับ เราต้องรีบเป็นเพื่อนกับเขาก่อน โอ้พ่นพิษใส่เราอีก มันต้องต้องฆ่าจริงๆใช่ไหมเนี่ย หวดมันตีมัน ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรอก ฟาดมันเข้าไป ไอ้เพื่อนตัวกลมเรานี่โหดว่ะ ตีก็ได้ร้องเพลงก็เก่งครับผม เออ ตายไป เอ้าเพื่อนมโนเราหายหมดแล้วครับ โอ้ต้องรอเรียกมาใหม่สิอย่างนั้น โอ้เราเต้นไม่ค่อยเก่งด้วย เขาเต้นเก่งกว่าเราครับ หวานเสน่ห์เราก็เหมือนจะแพ้ไหม แพ้ สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ เฮ้ยนั่นเหมือนสู้กันอยู่ เราต้องเข้าไปช่วยครับ เราคือคนดี เราก็ไม่ใช่ว่าจะสู้ได้นะเนี่ย สู้ไม่ได้เราก็ลุมครับผม ต้องรีบไปกินข้าวไม่งั้นเราจะตาย โอเคตายไปก่อน มันมาตาย โอ้โห วิ่งหนีวิ่งหนี หนีก่อนเพื่อน เลือดเราไม่พอ ไอ้พวกนั้นอ่ะเดี๋ยวเราต้องกลับไปเอาคืนแน่ไม่ต้องห่วง วิ่งชนสตันซะเลยนี่แน่ หวดหน้ามันเพื่อนเราตายไปแล้วว่ะหนีก่อนหนีก่อน บินหนีเลยโอ้โหมันพ่นพิษใส่เราอีกต่างหาก เฮ้ยเลือดก็ไม่จะเลือดก็ไม่พอเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ฮิวได้บ้านเพื่อนบ้านเพื่อน ขอฮิวเลือดหน่อย เอ้า ภูเขาไฟระเบิดอีก <laughs> อะไรนักหนาวะเนี่ย <laughs> ชีวิต <laughs> โอ้ชีวิตรันทดเราไปจัดการไอ้พวกนั้นดีกว่าครับไอ้พวกเนี้ยมันเหลืออีกสามตัวเอง เราเรียกฝูงมโนออกมาก็น่าจะชนะได้ โอ้ยมันยิงเราอีกแล้ว ตีมันนั่นแหละมาแล้วฝูงมโนเรามาแล้วครับ มันไม่มีอยู่จริงฝูงนี้ไม่มีอยู่จริง เราเรียกมันมาเฉยๆมันคือฝูงในจินตนาการ โอเคมันก็ใช้ได้อยู่นะทีนี้เราไล่ฆ่ามันเลย ไหวเปล่าไม่รู้ เริ่มจากพุ่งชนก่อนชนเข้าไปหวดหน้าตี ตีนั่นแหละ เออตายเรียบร้อยใครไม่เป็นมิตรกับเรามันก็ต้องโดนเราจัดการแบบนี้ครับบอกแล้วเราโหด สู้ได้เป็นมิตรได้เป็นไงล่ะแล้วผมและนี่คือเกมสปอร์นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าพี่อาร์มก็จะไปทำการผูกมิตรให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถึงควรแก่เวลาแล้วก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม